สวัสดีทุกๆคน นะจ๊ะ นี่ วันนี้เราพา พาดูกล้วยนาคของบักหนุ่ยเพื่อนเราเอง นี่คือกล้วยนาคที่ บักหนุ่ยเพื่อนเราเขาให้มาสมัยเรียนธัญบุรี บักหนุ่ยสรุปแล้วเขาไม่ไม่ยอมตายนะ เลยปล่อยเขาไว้อย่างเงี้ย ตอนแรกก็ว่าจะรื้อแล้ว แต่นี่ที่ใบเหลืองเพราะเรา เอาน้ำหมักจากเศษอาหารมาใส่เลยอะ แต่เขาก็ไม่ยอมตายอะ เออเขามีใบแตกใบใบม้วนออกมาด้วยอะ สุดยอดไหมล่ะ บักหนุ่ยตกตกลงจะจะอยู่กับกับต้อมใช่ป่ะ <laughs> นี่คือกล้วยนาคนะ จริงๆอ่ะอย่างที่เราบอกเราเคยเอาเอาไปปลูกไว้ตรง ด้านข้างนู้น เขาใกล้จะออกแล้วพอดีเราจัดสวนเลยรื้อเขาออก แล้วก็เอาหน่อเข้ามาปลูก เสียดายก็เสียดายนะ ก็รอลุ้นว่าจะเป็นยังไงนะ ตกลงก็ ลองปล่อยดูเพราะเขาอยู่บนพื้นปูนนะเนี่ย ไม่รู้อะลองดูอีกสักรอบนึงนะบักหนุ่ยนะ <laughs> อันนี้ก็ตัด ตัดแต่งเข้าไปละ นี่ ชะพลูชะพลู ตัดแต่งเรียบร้อย อุ้ย มะนาว ภูมิใจมากเลย ทุกต้นที่เห็นนี่คือเราตอนกิ่งเอง ตอนกิ่งเองตอนกิ่งเองทั้งหมดเลยเนี่ย ทุกต้นเลยที่เห็นเนี่ย ตอนกิ่งเอง เป็นความภูมิใจมากโอ้ยผักเป็ดนี่งามแท้ ผักเป็ดนี่เอาไปตัดเออเด็ดใบนะไปผัดใส่ไข่ไปต้มจืด เออกินเป็นสลัดผัก เสร็จแล้วก็เอา ก้านมาโยนโยนเมื่อกี้ยังยังขึ้นเลยนี่นี่เดี๋ยวดู นี่เห็นป่ะ เอาก้านมาโยนโยนไว้แล้วเนี่ย เห็นไหม เอาก้านมาโยนโยนไว้ดินกลบเนี่ย ที่เราเด็ดเด็ดแล้วก็ เออเด็ดไปทำต้มจืดแล้วก็เอาก้านมา โยนโยนวางๆไว้เอาดินมากลบยังขึ้นเลย ดูดิ ติดง่ายขยายพันธุ์เร็ว อันนี้เอามาใส่ตายให้ <laughs> นี่เอาน้ำหมักจากเศษอาหารมาใส่ รู้สึกอาการไม่ดีนะเธอ อันนี้กล้วยเล็บมือนาง ยังไม่ได้จัดตรงนี้เลยเนี่ย เนี่ย ยังไม่ได้จัดเลยอาเฮียเราว่างเดี๋ยวเราจะให้อาเฮียช่วยเนี่ย เนี่ยตรงนี้ยังไม่ได้จัดเลย ที่ปลูกนี่ไว้อะ ปลูกกล้วยเล็บมือนางในกระถาง เดี๋ยวเราก็จะจัดระเบียบตรงนี้บ้างแล้ว ดูสิ รกไปหมด นี่มีความภูมิใจมากเลยเดี๋ยวก่อน เห็นกิ่ง เดี๋ยวก่อนเห็นกิ่งมะนาวไหม เห็นกิ่งมะนาวไหม เอาเอาถ่ายทางไหนดีทางนี้ดีกว่า นี่ นี่คือกิ่งมะนาวแป้นดกพิเศษที่เราตัดมาปักชำนะ ตัดมาทิ่มๆไว้งี้แหละเห็นกิ่งไหมที่เราปักชำตัดกิ่งขึ้นมาแล้วทิ่มไว้เฉยๆเงี้ยเขาแตกใบอ่ะเอออย่างนี้แสดงว่ารากเดินแล้วนะจ๊ะ นี่ก็เหมือนกัน ความเขียวถ้ายังเห็นเขาเขียวๆอยู่นะเห็นไหม อันไหน เนี่ย ปักไว้นานแล้วเขายังเขียวๆอยู่โอกาสที่เขาจะแตกใบมาให้เรา ให้เราเห็นนี่เดี๋ยวรอดูกิ่งนี้นะคาดว่ากิ่งนี้ก็จะรอดนะ ที่เราตัดตัดกิ่งมาปักชำ ตัดกิ่งมาปักชำเนี่ย หลายกิ่งมากเลยนะ โอกาสรอดเขาก็ค่อนข้าง น้อยกว่าที่จะมาปักชำแบบควบแน่นนะ แต่ก็ถือว่าติด <laughs> ดีใจไหม เออตัดกิ่งมาทิ่มๆก็ติดอ่ะ ถึงจะโอกาสติดน้อยแต่ก็ติด ได้อีกหนึ่งต้น และและอันเนี้ยกิ่งเนี้ยน่าจะติด นี่คือมะนาวแป้นดกพิเศษที่เราตัดกิ่งมานั่นน่ะ ตัดกิ่งมาโห ตัดแล้วมาทิ่มทิ่มมาเนี่ยอย่างเงี้ยกิ่งเนี้ย เนี่ย นี่ก็ได้ เนี่ยกิ่งแบบเนี้ยเขียวๆเนี่ย ตัดมาก็ทิ่มลงไปเลยแต่ตัดใบให้หมดเลยนะ ตัดออกให้หมดเลยไม่ให้เหลือสักใบอ่ะ ดูสิ ขึ้นช่ายเก็บไปกินแล้วแตกใหม่นะเนี่ย ค่อยชั่วหน่อยมีขึ้นช่ายกิน นี่อะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวจะรื้อออกเหมือนกัน เดี๋ยวจะรื้อ นี่ นี่ก็ติดง่ายแท้ ผักชีลาว ตัดกิ่งมาทิ่มทิ่มทิ่มเนี่ย เนี่ยท่อนนี้ได้ตั้งหลายกิ่ง เนี่ย ท่อนเนี้ย ตัดแล้วปักทิ่มเลยได้ตั้งหลายกิ่งเนี่ย ปลูกได้ต้องขยายเป็นโอ้โหนี่อย่างรกเลยตรงนี้ ที่ต้นลูกว่าเราหวังว่าเราจะได้กิน เราคิดว่าเราจะได้กินลูกว่า โอ้ยแตกยอดแล้ว นี่ยังไม่ได้ตัดเลย มอบริเขาตาเที่ยงแอดนครพนมช่องเดโชสุขอิน <laughs> ยังไม่ได้ตัดแต่งเดี๋ยวอ้อมก่อนอ้อมอ้อม ยังยังไม่ได้ตัดแต่งเลยเนี่ยว่าจะตัดแต่งเขาแล้วเนี่ย ถ้าไม่ตัดแต่งเขาก็ไม่ออกอ่ะ เขาก็จะไม่ติดลูกนะพวกหม่อนเนี่ย มีพาราเลียเห็นพาราเลียสีขาวๆพาราเลีย เราหวังว่าเราจะได้กิน อุ้ยยอดน่ากินจังเลยลูกว่าลูกว่าลูกว่า นี่ เราตัดแต่งเขาใหม่เนี่ยตอนแรกเขาสูง โอ้ยไหนๆก็ไหนๆแล้วไหลมานี่เลย มะขาม ยอดอ่อนๆน่ากินนะโอ้ย เอาไปต้มยำใส่ต้มยำต้มแซ่บ อืม น่ากิน เขียวสดงดงามต้องตัดแต่งกิ่งเขานะเขาเห็นเขาโทรมๆแล้วก็ตัด ต้นไม้เวลาโทรมๆมาตัดแต่งกิ่งเขาเลย ถ้ารากเขายังแข็งแรงเขาก็จะแตกยอดมาสวยๆงามแบบนี้แหละ เห็นไหม เห็นดูสิ เนี่ยหนึ่งต้น สองต้น สามต้นอุ้ยมีต้นอะไรเนี่ยเดี๋ยว นี่อะไรวะ นี่ต้นอะไรวะ ชอบอะไรมาโยนโยนฝังฝังแล้วแล้วก็ลืม ทุกเป็นอย่างเงี้ยทุกทีอ่ะ จับอะไรมาโยนโยนฝังฝังแล้วชอบลืม อืม สวยงาม สวยงาม เด็ดไปเยอะเลย มะนาว เป็นดอกพิเศษ โอ้ สุดยอดมาก นี่ กิ่งตอนนี้เริ่มติดลูกติดดอกออกผลแล้ว นี่ เป็นดอกพิเศษ ดอกสมชื่อ เก็บไปกินได้ตะกร้าใหญ่ๆแล้ว เราก็ไอเฮียมาเก็บ ลูกใหญ่ๆ สูงๆ นะ ปลูกเองเลยมะนาวแพง อันนี้กิ่งปักชำเริ่มโตแล้ว อันนี้กิ่งปักชำแบบควบแน่น เริ่มโตแล้ว โหระพาเด็ดยอดหน่อยสิ ทำสาว ให้เขาสาวตลอด ไม่ให้เป็นดอก แต่จริงๆต้อง เอาไว้สักต้นนึงให้เป็นดอก ให้เป็นเมล็ดพันธุ์แล้วก็ไปโรยๆหน้าฝนนะโอ้ยโรยดีจังเลย โรยไปทั่วๆเลยหน้าฝนนะ โอ้ งาม นี่เริ่มแล้ว เริ่มติด ติดลูกมาแล้ว เห็นไหม เขียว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 ไม่ใช่กระมังนะกระมัง <laughs> ให้ดูกระมัง โอ้ย นี่ นานเฉาเว่ย เด็ดใบไปหมัก ทำปุ๋ยหมัก ใส่ใส่ไป สดชื่นนะ เห็นสีเขียวๆแล้วสดชื่น อ่อมแซบนี่อยากให้ปลูกเนี่ย อ่อมแซบนี่ ติดง่ายมากเลยอ่อมแซบเนี่ย ตัดกิ่งปักชำ อันนี้ ขนุน นี่ปลาไก่เพื่อนเราบอกยอดขนุนกินอร่อย กินกับส้มตำอันนี้เด็ดยอดเข้าไปแล้วนะให้เขาแตกใหม่ รอให้เขาแตกใหม่ จะไป เคลียร์งานเคลียร์การกัน แค่นี้นะ